ในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะคะ คณะกรรมการชายแดนไทยมาเลเซีย จะร่วมประชุมกันที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ เพื่อจะหาข้อยุติร่วมกันต่อความร่วมมือด้านความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย หลังจากฝ่ายความมั่นคงไทยนั้นได้เสนอให้ความร่วมมือในพื้นที่ชายแดน ครอบคลุมไปถึงเรื่องปัญหายาเสพติด การก่อการร้ายและการปราบปรามอาวุธสงคราม วัตถุระเบิด และคาดหวังว่าจะมีส่วนแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
ระหว่างพิธีปิดการลาดตระเวนร่วมพื้นที่ชายแดน ด้านจังหวัดสงขลาและรัฐเคดาประเทศมาเลเซีย ผู้บัญชาการกองพลน้อยชายแดนกองทัพบกมาเลเซีย กล่าวถึงความร่วมมือด้านความมั่นคงในพื้นที่ว่าอยู่ในระดับที่ดีมาก มีความร่วมมือที่ใกล้ชิดของหลายหน่วยงาน รวมถึงตำรวจตระเวนชายแดน และกองทัพของทั้งสองฝ่าย สร้างความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน ต่อประชาชนของทั้งสองประเทศ
Uh, we are under the M B or Land Working Group, so we work well very closely. Uh, the agency involved, not only the, the, uh, the, the military, the police, and the Royal Thai Army, but other agencies as well, uh, in managing uh, the border to make sure that uh, the border is uh, safe uh, for uh, both uh, citizens of the countries.
ที่เรามีที่ดีอยู่แล้ว มันก็อยู่มีด้วยกันหลายเรื่อง ทั้งการฝึกการลาดตระเวนร่วมนะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ระหว่างหน่วยทหารตชดครอบครัว แล้วก็เรื่องของหมู่บ้านคู่ขนานเนี่ยไอ้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราต้องต้องสืบสานนะรักษาให้มันมีต่อไป แล้วก็เราก็ลองดูจะดูว่าอันไหนที่เราจะเพิ่มหรือขยายความร่วมมือกันได้เนี่ยเราก็จะเพิ่ม
การลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดน เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงด้านความมั่นคง ที่มีการแก้ไขในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เพิ่มความร่วมมือในการปักปันเขตแดน การลักลอบนำเข้าสินค้าหนีภาษี ส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและสังคม และความร่วมมือด้านภัยพิบัติ สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นเหตุให้ฝ่ายความมั่นคงไทย เสนอทบทวนกรอบความร่วมมือให้ครอบคลุมความร่วมมือด้านต่อต้านการก่อการร้าย ค้าอาวุธสงคราม วัตถุระเบิด และสารเคมีเพื่อก่อความไม่สงบ ขยายความร่วมมือในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดน เจ้าหน้าที่ความมั่นคงไทยคนหนึ่งคาดหวังว่า หากรัฐบาลมาเลเซียเห็นสอดคล้องตามที่ฝ่ายไทยเสนอ จะมีส่วนช่วยคลี่คลายเหตุความไม่สงบในพื้นที่ เนื่องจากในปัจจุบันมีการนำสารเคมีและสารประกอบวัตถุระเบิดเข้ามาจากมาเลเซีย รวมถึงการใช้พื้นที่ชายแดนฝั่งมาเลเซีย หลบซ่อนตัวหลังก่อเหตุร้ายในฝั่งไทย เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ Thaipbs รายงาน